คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ต่องวดเลยนะครับไม่ต้องรอสำหรับสูตรนี้นะครับ ไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ เข้ามาสี่งวดติดนะครับตั้งแต่เริ่มลงช่องนะครับสูตรนี้นะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับเป็นสูตรเก่านะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรเก่า ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามสูตรนี้นะครับจะต้องเห็นจะต้องถูกนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ วิธีบวกก็ง่ายนะครับแต่มีความแม่นยำเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ สถิติทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดงวดนะครับสถิติสิบแปดงวด สิบแปดงวด ยังไม่เคยหลุดนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เคยหลุด อ๋อมีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับขออภัย มีหลุดอยู่งวดหนึ่ง ซึ่ง ก็สูตรนี้นะครับ ลงช่องมาแล้ว สี่งวดนะครับ ก็เข้ามาสามงวดติดนะครับ งวดที่งวดแรกนั้นผิดนะครับหลุดแล้วก็เข้ามาสามงวดติดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่ะมาดูนะครับวิธีการคำนวณง่ายๆเองนะครับก็ แค่เอาหลัก หมื่นนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับแล้วก็บวกแปดคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองและก็บวกหนึ่งนะครับก็จะได้ เลขมาครบสองตัวล่างหกตัวมาสองตัวนะครับ ก็ถือว่า แม่นยำใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเอาเรามา เริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ เรามาดูเลยตั้งแต่ งวดแรกนะครับ งวดแรกนะครับ ก็ ได้สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับออกสองหนึ่งนะครับก็มาครบนะครับ งวดต่อมาได้ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เออ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ต่อกัน ก็ลุงเนียงลืมเอ่อเขียนสถิติเอาไว้นะครับ ก็ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้ ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่นะครับก็ออก ห้าหนึ่งนะครับก็มาครบนะครับทั้งสองตัว งวดต่อมาได้ศูนย์สี่ห้าหกแปดเก้า ออกห้าศูนย์นะครับก็มาครบทั้งสองตัว งวดต่อมา ได้ห้าเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับ ก็ ออกห้าสี่ก็มาครบทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมาได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้าหกออกสามสองนะครับก็มาครบนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ แปดสองสามสี่หกเจ็ดนะครับออกสามหก นะครับก็มาครบนะครับสองตัวนะครับ งวดต่อมานะครับได้ศูนย์สี่ ห้าหกแปดเก้าออกแปดห้านะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมาได้ หกศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับออกศูนย์หกนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งหกแล้วก็ศูนย์ งวดต่อมานะครับ ได้สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับก็ออก ศูนย์เอ่อได้ออกแปดเจ็ดนะครับขออภัยนะครับออกแปดเจ็ด ก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งเจ็ดและแปด งวดต่อมาได้หกศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับ ก็ ออกสองศูนย์ก็มาครบนะครับ ดูต่อมานะครับ ต่อมา ได้หกศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับออกศูนย์หกนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งหกแล้วก็ศูนย์งวดต่อมาได้ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ มาครบนะครับทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้สี่แปดเก้าศูนย์สองสามนะครับออกสองหกนะครับงวดนี้แหละครับเป็นงวดแรกนะครับที่หลุดไปนะครับทั้งหมดสิบแปดงวดนั้นหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับได้ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่นะครับออกห้าศูนย์นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมานะครับได้ เจ็ดหนึ่งสองสามห้าหกนะครับ ออกหกสามนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ได้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับออก อะไรครับออก สามหนึ่งนะครับ สามหนึ่ง สามแล้วก็หนึ่งนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็งวดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับไม่ต้องรอนานนะครับต่องวดเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันเลย งวดนี้ ห้าศูนย์หกสามห้าหกนะครับ ห้า ศูนย์ หก สาม ห้า หกนะครับ สองตัวก็คือ สามหนึ่งนะครับ ก็ หลักหมื่นนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับแล้วก็บวกแปดคงที่นะครับ เท่ากับนะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับเอาละครับ ก็ต้องรอชมกันนะครับรอลุ้นกันนะครับงวดนี้มาครบสองตัวล่าง หกตัวที่ได้ก็คือหนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือน กันยานะครับ หกแปด นะครับงวดนี้ลงช่องเป็นงวดที่ห้านะครับสถิติทั้งหมดสิบเก้างวดนะครับ เอาละครับ ก็แคปเอาไว้นะครับลองไปทำดูนะครับ อ่ะลืมเลื่อนให้ดูขออภัยนะครับดูเลื่อนให้ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะโดน ด่าอีกนะครับว่าทำหัวยังไงไม่เลื่อนให้ขึ้นดูบางทีมันเผลอไปนะครับมัวแต่เขียนลืม ลืมมองดูที่จอนะครับอ่ะนี่แหละครับ อ่ะนี่ก็คือ ห้าศูนย์หก สามห้าหกนะครับเลขที่ออก ก็ตั้งลงไปนะครับเอาหลักหมื่นนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับก็คือศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับ มาครบสองตัวล่าง เลขหกตัวที่ได้ก็คือหนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ ก็สองตัวล่างต้องมา ในจำนวนเลขนี้นะครับสองตัวนะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีทางใช้นะครับสวัสดีครับ